ขณะที่ประชาธิปัตย์มีคำถาม หัวกระหางไปกันคนละทาง หันไปทางฝั่งพรรคเพื่อไทยอาการก็คล้ายๆกันนิดหนึ่ง การปรากฏตัวของชัชชาติ สิทธิพันธุ์ทำให้ตลาดการเมืองปั่นป่วนหุ้นการเมืองวุ่นวาย
คึกคักนะคึกคักนะชื่อนี้ทำคึกคักได้
ขณะที่คึกคักแต่มันก็สร้างความ อลเวงภายในพรรคเพื่อไทยตามสมควร
เขาต้องไปเคลียร์ของเขาเอง
ครั้งแรกพูดกันว่าบัญชีนายกของพรรคเพื่อไทยอันดับหนึ่งก็น่าจะเป็นหญิงหน่อย
คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์
อันดับสองก็น่าจะเป็นคุณวิโรจน์เปาอิน
หัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อันดับสามก็จะเป็นชัชชาติ สิทธิพันธุ์
แต่เรตติ้งชัชชาติ สิทธิพันธุ์มาไง
ทีนี้อย่างนี้ครับก็คือ ใครจะอยู่ที่หนึ่งที่สองที่สาม สุดท้ายปลายทางจริงๆไม่ได้แปลว่าคนที่หนึ่งจะต้องได้นะ เขาจะข้ามไปที่สองที่สามก็ได้
ค่ะ
เข้าใจกันตามนี้ก่อน
เข้าใจค่ะ
นะครับ ทีนี้ หลังจากที่ข่าวดังว่ามันกระจายกันออกไปอยู่ๆก็มีข่าว คนเพื่อไทยบอกเป็นข่าวเสี้ยม บอกว่า ยิ่งลักษณ์ชินวัตรฮอตไลน์จากต่างประเทศล็อบบี้บรรดาคนในพรรคเพื่อไทย หาเสียงให้กับชัชชาติ สิทธิพันธุ์ตั้งใจจะส่งประกวด
เก้าอี้นายก
เก้าอี้นายก ตั้งใจจะผลักดันให้เป็นอันดับหนึ่งในบัญชีนายกของพรรคเพื่อไทย เท่านั้นเองโอ้โหวุ่นวายกระเพื่อม
วุ่นวายค่ะกระเพื่อมพรรคค่ะ
เมื่อวานนักข่าวก็ใจร้ายนะ ไปดักเจอหญิงหน่อยที่ตลาดดินแดง
แถวประชาสงเคราะห์นี่เอง
รู้ว่าลงพื้นที่ตรงนั้น
ค่ะ
คำถามที่ภูมิใจนำเสนอภูมิใจถามเลยก็คือ คิดอย่างไรที่มีข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะเปลี่ยนแผนหันกลับมาชูชัชชาติเป็นนายกแทนหญิงหน่อยและยังมีข่าวด้วยว่า หญิงปูฮอตไลน์จากต่างประเทศมาล็อบบี้เพื่อหาเสียงให้กับชัชชาติด้วย ไปฟังหญิงหน่อยตอบไหมครับ
ไปฟังคุณหญิงสุดารัตน์เมื่อวานนี้ตอบคำถามนี้อย่างไรนะคะเชิญค่ะ
ที่บอกนะคะว่า พี่เองก็สนับสนุนคุณชัชชาติก็พูดหลายครั้งแล้ว ก็ยังยืนยันว่าก็สนับสนุนและคุณชัชชาติก็มีความเหมาะสมนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลค่ะว่าเราจะมีปัญหากันเราไม่มีปัญหาตัวพี่เองพี่สนับสนุนคุณชัชชาตินะคะว่าคุณชัชชาติมีความเหมาะสมที่จะได้เป็นนายกนะคะ
แล้วตัวคุณหญิงเอง
ไม่เป็นไรค่ะเพราะพี่เป็น เหมือนยังไงล่ะคะพี่เป็นผู้จัดการเนี่ยค่ะผู้จัดการทีมเราก็ต้องดูว่าเราจะจัดทีมยังไงจัดนโยบายยังไงที่เป็นประเภท ยังไงล่ะคะ ผู้จัดการนะว่างั้นเถอะ General Base มันก็ทำทุกเรื่อง
ตัวคุณหญิงเอง ครับ ตัวคุณหญิงเอง
ก็ต้องทำทุกเรื่อง
ถ้าอยู่ในเบอร์2ก็ไม่ขัดข้องใช่ไหมครับ
พี่อย่างนี้ค่ะพี่ให้การสนับสนุนคุณชัชชาติแล้วกันว่าอย่างนี้แล้วกันนะคะนะ
เท่าที่ผ่านมาคือการพาคุณชัชชาติลงพื้นที่ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดครั้งสองครั้งคือการตอบรับ ค่อนข้างดีตรงนี้คุณหญิงจะมีการปรับการลงพื้นที่ยังไงบ้างคะเพื่อให้ประชาชนได้รู้จักมากขึ้น
เรามีแผนหมดแล้วค่ะเรามีแผนหมดแล้วค่ะเรามีแผนหมดแล้วนะคะว่าจะ เดิน ยุทธศาสตร์ยังไงพี่ได้ดำเนินการประชุมแล้วก็วางไว้หมดแล้วแต่หลายอย่างอาจจะเลื่อนอย่างที่เห็นนะคะว่ามันยังไม่ทราบว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็อาจจะเลื่อนนะคะเลื่อนบ้างแต่ก็ยังเป็นไปตามแผนอยู่เพียงแต่ว่า บางอย่างมันก็ อย่างที่บอกไม่ทราบเลือกตั้งวันไหนบางทีเราปล่อยออกไปเร็วมันก็อาจจะทำให้คนลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายอย่างอย่างนโยบายบางเรื่องเราก็ยังไม่พูดเพราะว่าพอพูดไปแล้วก็ ไม่ทราบว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่กว่าจะเลือกตั้งคนอาจจะลืมไปแล้วหรือว่าอาจจะมี อะไรที่เป็นใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะเป็นเหตุการณ์ใหม่ขึ้นมา
บัญชีนายกของพรรคเพื่อไทยจะชัดเจนเมื่อไหร่ครับ
ก็เราพร้อมค่ะเขากำหนดวันเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็พร้อมเมื่อนั้นเลยค่ะนะคะ ให้ทุกอย่างชัดเจนในเรื่องของวันเลือกตั้งนี้ก่อนนะคะที่
ด้วยความเคารพนะฮะที่จริงตั้งใจจะพาดหัวข่าวนี้ว่าจริงเด้
จริงดิ
หญิงหน่อยเปิดทางชัชชาติ มันมีเครื่องหมายคำถามเยอะนะ
ใช่แล้ว
ตั้งใจจะพาดหัวข่าวว่าจริงเด้
มันหายไปนิดนึง
หญิงหน่อยเปิดทางชัชชาติ
มันหายไปนิดนึงข้างหน้าหายไปอะ
โอเค มันคนละความหมายนะ
<laughs> อ่ะเป็นไงล่ะได้ฟังเสียงชัดๆคุณหญิงสุดารัตน์ตอบเรื่องคุณชัชชาติแคนดิเดตนายก
นี่คือนางพญา นี่คือนางพญา
ต้องอย่างนี้
ลีลานางพญา
แน่นอน
ฟังดีๆนะฮะดิฉันเป็นผู้จัดการทีมมีหน้าที่ในการจัดทีมจะจัดทีมอย่างไรเป็นหน้าที่ดิฉัน
ใช่ผู้จัดการทีม
แสดงว่าต้องการเล่นบทผู้จัดการรัฐบาล จัดให้ใครเป็นนายกจัดให้ใครเป็นรองนายกจัดให้ใครเป็นรัฐมนตรี
ก็จัดวางคนที่เหมาะสมให้ไง
หรือเปล่า
มองได้มองได้มองได้ไม่ผิดไม่ผิด
แต่ว่าลีลานางพญาจริงๆขณะเดียวกัน หญิงปู
ปฏิเสธทวิตเตอร์บอกเลยปฏิเสธ
ยิ่งลักษณ์ชินวัตร รีบทวิตโดนปฏิเสธข่าวที่กระเพื่อมอยู่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์หลายฉบับที่บอกว่าหญิงปูฮอตไลน์เข้ามาล็อบบี้คนเพื่อไทยชูดชัชชาติเป็นเบอร์หนึ่งบัญชีนายกปฏิเส
ค่ะ ปฏิเสธทันทีเลยบอกเลยว่าเป็นเรื่องของเป็นหน้าที่ของพรรคที่จะต้องไปคัดสรรผู้เหมาะสมกันเองนะคะเธอมีภารกิจต่างๆเยอะแยะมากมายนั้นปฏิเสธไม่เป็นความจริงตามที่ข่าวลงค่ะเรื่องเธอสั่งสายตรงมาว่าต้องเลือกคุณชัชชาตินะคะ
ธว่า ปฏิเสธนะ
ปฏิเสธแน่นอนค่ะคุณยิ่งลักษณ์ค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีข่าว กระจายกันตั้งแต่เมื่อวานนะ
ใช่
ตามข่าวระบุว่าไทยรักษาชาติ จะส่งอาจารย์โกลงดร.วีรพงษ์รามางกูลเข้าประกวดในบัญชีนายก
อยู่ใน1 ใน 3 รายชื่อแคนดิเดตนายกของไทยรักษาชาตินะ
แต่บอกก่อนนะ
เป็นไปได้ไหมคะ
เรื่องอาจารย์โกลงกับไทยรักษาชาติเนี่ยจะชัวร์หรือจะมั่วขอสอบทานข่าวอีกสักครั้งหนึ่ง
อ๋อเช็คก่อนนะ
ขอเช็คก่อนนะ
ขอเช็คเดี๋ยวรอเช็คเมื่อไหร่จะมายืนยันอีกที
โอเคอ่ะ
ตอนนี้ขออนุญาตพักสักครู่ค่ะ